สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวทำข้าวนะครับ ด้วยเมนูไข่ครับ ที่อาจารย์ให้ไปปลูก ผักมานี่ครับ ผักของผม ผักหอมปี เมนูของเราคือ จะทำไข่เจียวครับ ไข่เจียว อันดับแรกก่อนอื่นเลย นำไอ้ผักพวกเนี้ย เอามาหั่น เอามาสับมาซอยก่อน เพื่อ ง่ายต่อการเคี้ยวนะครับ การเคี้ยวการกิน เนี่ยไอ้ส่วนรากพวกเนี้ย เนี่ยเราก็สามารถเอารากตรงเนี้ยเนี่ย ไปปลูกใช้ได้อีกได้ แล้วก็เก็บไว้ เผื่อ เราอยากจะปลูกทำข้าวกินอร่อยๆแบบนี้กินอีกนะครับ ไอ้ส่วนที่ใบไม่สวยนะครับก็เอาทิ้งไปนะครับ ไอ้ส่วนไหนกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็โยนทิ้งไปนะครับ ก็มาหั่นนะครับ ก็เอามาใส่ถ้วย ไว้นะครับมาใส่ถ้วยไว้ แล้วก็ ทิ้งไป ส่วนรากเก็บไว้ครับ นี่ครับพอ เอามาหั่นเอามาอะไรแบบเนี้ย หน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยไปหั่น แล้วก็ ตอกไข่ลงเลยนะครับตอกไข่ ถ้ากินน้อยก็ไข่ฟองเดียวครับแต่สำหรับผม2 ฟองผมว่าน่าจะพอดีสำหรับ กระเพาะของผมนะครับ นี่เลยเอาลงต่ำๆเพื่อจะได้เห็น ละเลงเลยครับตีไข่ การตีไข่ มีหน้าตาอย่างนี้โอ้ ผมอาจจะหั่นไม่สวยนะครับ ก็เพราะเป็น ผู้ชายไม่ค่อยเข้าครัวเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคุณแม่ครับทำกับข้าวให้ผมกิน งานจุกๆจิกๆ ผมก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ครับ เหยาะลงไป เอาพอประมาณนะครับ ก็ บอกไม่ได้ครับว่ากี่ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะ ชอบเค็มก็ใส่เยอะครับ ชอบเค็มก็ใส่เยอะ ถ้าชอบจืดๆก็ใส่น้อยๆแค่นั้นเองครับ พอเราได้ที่แล้ว เราจะมาดู กระทะเราครับ กระทะของเราจะ ใช้ เป็นเชฟรอนนะครับ เชฟรอน แล้วเราก็ อันดับแรกเลย เราจะหมุน เกาแก๊สนะครับโอ้ไม่ใช่เตาแก๊สครับผม เรามาติดไฟ ครับ พอ ให้เริ่มกระทะร้อนๆน้ำมัน องุ่น เราก็จะหยิบน้ำมันมา ไอตอนนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ยังอุ่นๆนะครับ แต่ เนี่ยพอมัน เริ่มร้อนๆเริ่มอะไร เราก็จะเหยาะ น้ำมันลง อย่าไปเหยาะเยอะนะครับเดี๋ยวอ้วน ก็รอให้มันเดือดครับ แล้วเราก็จะไปหาตะหลิว อยู่นี่ เอาตะหลิวให้มันเปื้อนน้ำมันนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ เวลาเอา ไข่ลงไปทอดลงไป อะไรเนี่ยในน้ำมัน ไข่จะยังไม่ติดตะหลิวนะครับ พอมันน่าจะเดือดได้ที่แล้วแหละ เราก็ เอาไข่ของเรานี่ กระเลงเลย โอ้โห เสียงน่ากินมากครับ หน้าตา จะเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ ก็รอครับรอให้ พื้นผิวของ ชั้นด้านล่างที่มันโดนกระทะนะครับ ส่วนไข่ มันเป็น ให้มันสุกให้มันเป็นเหลืองๆเหลืองมาก แล้วเราก็พลิกด้าน โอ้ หอมครับหอม อยากให้ทีวีของคุณมีฟังก์ชันรับรู้กลิ่นจริงๆเลย ก็โอเคแล้วครับ ก็น่าจะ สุกได้ที่แล้วครับ ก็ปิดเตาแก๊สครับ ที่อย่าลืมเลยครับ ปิดฝาถังด้วย ต้องปิดตลอดครับ ปั๊บ แล้วเราก็ไปเตรียมจานของเรา เนี่ยครับ เตรียมจาน โอ้โห ไข่ฟู นี่ก็ใส่แค่2ฟองนะครับ ใส่3ฟองฟู ผมกินไม่ไหวแน่นอน ปั๊บ เนี่ยหน้าตา ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ